ดวงใครเฮงมีโชคลาภสวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์มาอีกแล้วค่ะมาในคลิปเด็ดๆนะคะดวงใครเฮงมีโชคลาภนะคะประจำงวดที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งตรงรู้สึกว่าจะตรงกับวันพฤหัสบดีสีแสดสีส้มค่ะพี่น้องค่ะในงวดนี้นะคะแล้วก็เรามาดูดวงเพื่อที่จะดูว่าเราจะมีโชคลาภมีการเงินเข้ามาแบบฟุกๆหรือเปล่าเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะพี่น้องค่ะนะใครไม่ชอบที่จะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็ดูได้ค่ะพี่น้องค่ะนะเพื่อความบันเทิงก็แล้วกันนะคะแล้วก็ทีเด็ดเลขหน้าไพ่ของพี่น้องประจำวันเกิดนะคะดวงใครดวงมันด้วยนะนะคะก็รู้สึกว่าจะเข้าเกือบทุกงวดนะคะทุกวันวันเกิดนะไม่ต่ำกว่าสามวันเกิดแหละนะคะฉะนั้นแล้วพี่น้องท่านไหนที่ต้องการเลขอืมนะคะหน้าไพ่แม่นๆนี่ก็นะคะดูให้จบว่าอย่างนั้นนะคะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะพี่น้องจ๋านะเป็นแบบนั้นกันค่ะเอาละค่ะเพื่อไม่เสียเวลาเรามาดูกันนะคะพี่น้องในแต่ละวันเกิดนั้นจะต้องนะคะบริหารจัดการในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงหรือวิธีการลงทุนอย่างไรให้ไพ่เป็นผู้ชี้แนวทางค่ะพี่น้องค่ะมาดูพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะขออนุญาตจับไปแทนจำนวนสามใบก่อนนะคะพี่น้องค่ะเนาะเออสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นี่อกหักมาเยอะนี่ถ้าขึ้นสามดาบเจ็ดดาบนะคะก็แสดงว่าอกหักมาเยอะนะคะแล้วก็ใบที่สามนะคะใบที่สามก็ขึ้นแปดถ้วยนะคะความหมายก็คืออกหักจริงๆด้วยนะคะและในงวดนี้นะคะถ้าหยุดสักงวดหนึ่งก็ยังดีนะคะพี่น้องค่ะขออนุญาตจับอีกหนึ่งใบนะคะอ่ะใช่นะคะเคลียร์พักร่างพักผ่อนอ้าวว่าอย่างนั้นนะคะเคลียร์ใจเคลียร์ดวงก่อนนะคะอ่าใครที่อกหักมาเยอะผิดหวังมาเยอะนะคะเสียเงินมาเยอะกับการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงหรือดวงจูๆมาตลอดอะไรเงี้ยพี่น้องวันอาทิตย์บางท่านนะคะเพราะว่าดวงไม่เหมือนกันนะคะฉะนั้นแล้วเนี่ยทั้งสามดาบเจ็ดดาบแปดถ้วยแล้วก็ดาบสมมงกุฎบอกว่าให้หยุดสักงวดหนึ่งก็ยังดีค่ะพี่น้องจ๋าเนาะอ่ะแต่ก็บอกแล้วว่าดูโดยรวมนะพี่น้องวันอาทิตย์บางท่านก็ไม่ได้เป็นแบบนี้นะมีโชคมีลาภตลอดนะคะฉะนั้นแล้วสำหรับนะคะเที่ยวนี้ไพ่ยิปซีชุดครูของคุณป้าหมอชี้มาว่าพี่น้องวันอาทิตย์ควรที่จะพักผ่อนนะคะเคลียร์ปัญหานะเออค้างอยู่นะคะในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่หรืออย่างไรงวดก่อนๆนั้นเนี่ยเขาบอกว่าเคลียร์เคลียร์ซะก่อนนะโดยดาบสมมงกุฎเนี่ยนะเคลียร์เสร็จแล้วค่อยว่ากันใหม่ในงวดหน้านะคะพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะโอเคไหมคะค่ะแต่จะบอกเลขหน้าไพ่ให้นะเป็นแนวทางจะบอกเลขหน้าไพ่ให้เป็นแนวทางค่ะพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะเนาะมีเลขสาม เจ็ดแล้วก็แปด หนึ่งค่ะสาม เจ็ด แปด หนึ่งค่ะพี่น้องวันอาทิตย์ขอให้เฮงๆนะคะอ่ามาดูพี่น้องวันจันทร์ค่ะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ไหมขออนุญาตจับให้แทนจำนวนสามใบก่อนค่ะพี่น้องค่ะเนาะอ่าสำหรับพี่น้องวันจันทร์เน่หนักกว่าพี่น้องวันอาทิตย์เลยนะคะทั้งสี่ดาบนะคะทั้งสิบดาบนะบาดเจ็บมาเยอะไม่ค่อยมีดวงนะโดยเฉพาะคุณป้าหมออ้าวนะคะเน่ก็บอกเลยว่าดูดวงโดยรวมของพี่น้องวันจันทร์นะคะฉะนั้นแล้วเนี่ยพี่น้องวันจันทร์เจ้าค่ะนะเขาบอกว่าถ้าจะได้เนี่ยนะถ้าจะซื้อเนี่ยก็ต้องไม่ซื้อเองเท่านี้ guideline มาบอกนะคะเพราะมีไพ่ดีอยู่หนึ่งใบก็คือราชาถ้วยเขาบอกว่าถ้าจะได้โชคลาภเนี่ยก็จะได้จากผู้หลักผู้ใหญ่คนรักของเราซึ่งเป็นผู้ชายเนี่ยอย่างนี้นะหรือถ้าเราอยากจะเสี่ยงลุ้นๆนะคะในงวดนี้พี่น้องวันจันทร์ก็จะต้องให้ ผู้ชายอารมณ์ดี หรือไปซื้อกับผู้ชายอารมณ์ดีนี่ราชาถ้วยนะคะ พี่น้องวันจันทร์ขานะไม่ได้ห้ามว่าไม่ให้เสี่ยงนะคะ แต่ถ้าหยุดก็จะดีในงวดนี้นะคะ แต่ถ้าจะเสี่ยงมีไพ่ดีอยู่ใบหนึ่งนะคะ ก็คือราชาถ้วยแนะนำว่าจะได้โชคลาภนะคะ จากผู้ชายผู้สูงอายุกว่าเรา และก็นะคะอารมณ์ดีมีความรักความเมตตานะหนึ่งฝากเขาซื้อสองไปหาซื้อลอตเตอรี่ที่ผู้ชายในลักษณะแบบนี้ค่ะนะคะ ขายโอเคไหมคะพี่น้องวันจันทร์ค่ะใกล้ไลน์มาให้แล้วค่ะณตอนนี้นะคะเออแต่พี่น้องวันจันทร์ท่านไหนไม่เสี่ยงก็ไม่ได้ว่าค่ะเพราะว่าไพ่มันออกมาไม่สวยนะคะนะโอเคและก็บอกเลขหน้าไพ่เนาะเลขหน้าไพ่นี่ให้เลขสี่หนึ่งศูนย์แล้วก็ห้าค่ะสี่หนึ่งศูนย์ห้าค่ะพี่น้องวันจันทร์ขอให้เฮงๆเลยค่ะ มาดูพี่น้องวันอังคารค่ะขออนุญาตจับไพ่สามใบแทนนะคะพี่น้องวันอังคารเป็นแบบไหน The Sun นะนะคะ The Sun พบทางออกทางสว่างมีโชคลาภนะอนุญาตให้เสี่ยงได้ค่ะเที่ยวนี้นะอนุญาตให้เสี่ยงได้เที่ยวก่อนนั้นเนี่ยก็ผิดหวังพอสมควรแต่ก็ได้อยู่นะคะเออแต่ขาดทุนเอาว่าอย่างนั้นพี่น้องวันอังคารเนาะแต่ในงวดนี้โอเคพี่น้องวันอังคารได้เงินมาจากการงานเป็นหลักได้เงินมาจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ด้วยนะคะในงวดนี้นะคะพี่น้องจ๋าเนาะใครไลน์บอกว่าตัวเลขมาจากไหนมาจากเลขเก่าที่พี่น้องวันอังคารเคยถูกหรือมาจากบริวารคนรักบุตรหลานในครอบครัวก็ได้ค่ะเป็นตัวเลขที่เกี่ยวข้องกันค่ะพี่น้องค่ะ เอาอย่างนั้นกันนะคะอืมและเลขหน้าไพ่เที่ยวนี้ให้พี่น้องวันอังคารเลขอะไรคะมีเลขห้าหนึ่งเก้าเจ็ดค่ะห้าหนึ่งเก้าเจ็ดค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆเลยค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางวันบ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันพุธกลางวันเป็นแบบไหนดูกันค่ะพี่น้องวันพุธกลางวันนี่นะคะก็สวยอยู่นะคะพี่น้องคะก่อนหน้านี้ก็อาจจะเป็นทุกขลาภหน่อยนึงมีดวงถูกเนาะดวงถูกนะคะแต่ว่าจะต้องจ่ายไปกับนะคะในการเดินทางไปทำกิจทำการแก้ปัญหาเก่าๆหรือไม่ก็ไปหาหมอนี่นะตัวตนว่าอย่างนั้นในเที่ยวนี้เซนส์พิเศษแรงๆนะคะเกี่ยวกับเรื่องตัวเลขนำโชคพี่น้องวันพุธกลางวันคะให้เชื่อเซนส์พิเศษของตัวเองนะคะแล้วก็ตัวเลขนั้นแหละค่ะเป๊ะเวอร์แม่นเวอร์ค่ะนะว่าอย่างนั้นหกเหรียญขึ้นได้อยู่เสี่ยงได้อยู่ค่ะพี่น้องค่ะเนาะเสี่ยงได้อยู่ค่ะคราวนี้ guideline ไพ่ให้มาว่านะหนึ่งมาจากสมองของเราหรือ sense ของเราสองมาจากมีคนมอบให้ตัวเลขเด็ดๆนะคะอ่ะใครต้องการในทางตัวเลขรัฐบาลก็ทัก ไอ ดี ไลน์มานะคะของคุณประเด่งนะนี่อย่างนี้นะคะสอง guideline ค่ะพี่น้องวันพุธกลางวันส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะขอให้แม่นยำเนาะมีเลขหกหนึ่งหกนะคะหกหนึ่งหกนะคะสามตัวเลขเบิ้ลนะคะพี่น้องจ๋านะเอาเป็นแบบนี้กันค่ะอ่ะ ขอให้พี่น้องวันพุธกลางวันเฮงๆเลยค่ะมาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนบ้างค่ะ สำหรับพุธกลางคืนนะคะเป็นแบบไหนนะคะดูกันค่ะพุธกลางคืนก็โอเคค่ะมีเหรียญเนาะอัศวินเหรียญก่อนหน้านี้ก็อาจจะมีโชคเล็กๆน้อยๆไม่เยอะนะคะแต่มีมาตลอดพี่น้องวันพุธกลางคืนนะคะแล้วก็เที่ยวนี้ก็บอกว่า guideline เนาะอ่าเลขที่บ้านค่ะพี่น้องค่ะเนาะเลขที่บ้านจะให้โชคเรานะคะแล้วก็เป็นตัวเลขที่ นะคะมาจากภาณะของเราภาณะถ้าก่อนหน้านี้ซ่อมเขาเสียเงินไปกับเขาเขาจะให้โชคละค่ะพี่น้องจ๋าเนาะพี่น้องวันพุธกลางกลางคืนนะคะส่วนอีกใบหนึ่งก็คือเขาบอกว่าอย่าเยอะอย่าหลายตัวนะคะเดี๋ยวพอถูกแล้วไม่ได้กำไรขึ้นมาแล้วยุ่งนะคะพี่น้องวันพุธกลางคืนเจ้าขาเนาะนี่เป็นแบบนี้เลยนะคะสำหรับพี่น้องวันพุธกลางคืนนะคะอ่าเขาบอกว่า guideline ก็คือมาสองนะคะสองสองอย่างนะเมื่อกี้บอกไปแล้วนะและถ้าเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลขสี่ สี่แล้วก็เจ็ดค่ะสี่ สี่ เจ็ดค่ะพี่น้องวันพุธกลางคืนขอให้เฮงๆเลยค่ะมาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีบ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีเป็นแบบไหนดูกันนะคะ พี่น้องวันพฤหัสบดีไม่ค่อยสวยค่ะนะคะเที่ยวก่อนก็มุ่งมั่นตั้งใจลงทุนนะคะโอ้ยนะคะอย่างหนักๆเหมือนกับเด็กๆเนี่ยเห็นไหมคะใจร้อนเนี่ยนะคะอยากได้มากเนี่ยนะคะและก็อ่า คราวนี้ขึ้นเก้าถ้วยเอ่อและก็เจ็ดไม้เท้าก็คือรอรอจังหวะรอโอกาสที่จะถูกสักครั้งหนึ่งว่างั้นนะนี่อย่างนี้เลยค่ะยังไม่ขึ้นเหรียญขออนุญาตจับให้อีกหนึ่งใบก็แล้วกันนะคะอ่ะถือถ้วยอีกต่างหากนะคะยังไงแล้วพี่น้องวันพฤหัสบดีก็ได้เงินอยู่ดีละค่ะมาจากกิจการการงานโปรเจกต์งานมาจากนะคะนี่นะคนรักหรือว่ามาจากนะคะบริวารซึ่งเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ผู้หญิงนี่อย่างนี้ถามว่าเสี่ยงได้ไหมก็ไม่น่าเกลียดนะคะแต่มันไม่ขึ้นเหรียญนะใครอยากจะหยุดสักงวดหนึ่งก็ไม่ได้ว่านะคะพี่น้องจ๋าเนาะเออพี่น้องวันพฤหัสบดีนะคราวนี้บอกว่า guideline เป็นเลขตัวเลขมาจากไหนเป็นตัวเลขที่เราเฝ้าด้วยความเพียรจะออกแล้วนะคะพี่น้องคะนะจะออกแล้วนะ guideline เดียวเลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลขหนึ่งเก้าเก้าสี่ค่ะหนึ่งเก้าเก้าสี่ค่ะพี่น้องค่ะนะระวังเลขเบิ้ลนะคะพี่น้องวันพฤหัสบดีขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันศุกร์เป็นแบบไหนดูกันนะคะพี่น้องวันศุกร์นะคะนี่พี่น้องวันศุกร์มีเหรียญค่ะนะคะอ่าตัวตนก็คือเงินเข้านั่นแหละนะไม่ว่าจะจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงหรือจากการค้าขายนะคะมีลูกค้าอุดหนุนเรามาเนี่ยก็เงินก็จะเข้านะคะในงวดต่อไปนี้พี่น้องวันศุกร์เจ้าขาเนาะเขาบอกว่าเราจะได้ตัวเลขนะคะจากทางไกลหรือมีคนส่งข่าวมาให้เรานั่นเองค่ะนะคะขออนุญาตจับอีกหนึ่งใบนะคะและก็ได้มาจากนะคะบริวารคนในครอบครัวของเรานะคะนี่สอง guideline เนาะเพราะฉะนั้นอนุญาตให้พี่น้องวันศุกร์เสี่ยงได้นะคะเที่ยวนี้นะก็ค่อนข้างที่จะมีเหรียญเนี่ยเราก็คือสวยนะเราก็อาจจะมีโชคมีลาภเข้ามานะคะพี่น้องนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ดูกำลังของตัวเองด้วยนะคะอย่าหนักเนาะพี่น้องวันศุกร์ค่ะอ่ะ คราวนี้เลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลขสาม ห้านะคะแล้วก็สามหกนะเลขเบิ้ลกันละสามห้าสามหกค่ะพี่น้องวันศุกร์ขอให้เฮงๆเลยค่ะ มาดูพี่น้องวันเสาร์ค่ะน่าจะเปลี่ยนให้พี่น้องวันเสาร์หน่อยนะคะเสี่ยงได้ไหมอย่างไรพี่น้องวันเสาร์เก้าเหรียญตบมือให้กับพี่น้องวันเสาร์หน่อยค่ะนะมีเงินสดๆเข้ามือแน่นะคะพี่น้องค่ะนะรวยแน่คือพี่น้องวันเสาร์แต่อย่ามุ่งเน้นในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงอย่างเดียวนะเกิดว่าผิดขึ้นมาแล้วด่าพระหมอหัวล้านอีกนะคะแต่ว่าตัวตนนั้นเนี่ยเงินดีขึ้นนะคะและในวันที่สิบหกก็มีเงินเข้ามาและมีการเดินทางนะคะอ่าทำธุรกิจทำงานนะคะลูกค้าก็มีเม็ดเงินเข้ามานะคะ มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือพี่น้องวันเสาร์เป็นอย่างดีนะคะจับสามใบเนี่ยนะไพ่สวยแล้วนะเพราะฉะนั้นอนุญาตให้เสี่ยงได้ค่ะแต่ guideline บอกว่าตัวเลขมาจากไหนหนึ่งเป็นตัวเลขประจำตัวของเรานั่นเองค่ะสองเป็นตัวเลขพาหนะที่เราเฝ้าด้วยความเพียรนะคะจะหมุนกลับมาให้เราค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลขเก้าเจ็ดสี่ค่ะเก้าเจ็ดสี่ค่ะพี่น้องวันเสาร์ขอให้เฮงๆค่ะนะเงินครึ่งล้านเข้ามือพี่น้องวันเสาร์ค่ะเอาละค่ะ ป้าหมออวยพรให้พี่น้องทั้งแปดวันเกิดเนาะกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ